ชัดๆ อะ คนเมือง อู้เนี่ยว่าชัดตรงไหน คนพะเยาเนี่ยกะ กินยาบะ ตะกี้ว่าหยัง มากะ ตัวละ ก็น่าจะปอหล่อ ก็น่าเสียเนี่ย ก็น่าเสียที
<laughs> เปื้อไว้กระโตย น่าเปื้อ
ก็น่าเปื้อ แต่ก็นั่นไม่หรอ อยู่แต่สะเลาะ แต่ไปมหาสะเลจอยที่นี่เสมอกาเขาเหรอ
เลยเยอะ
เลยยอม แต่สะเลจอทำ ปีคุยว่าไปแบ่งหลัวบ่หาเสเตอร์เหรอ ป้อเมียว่าบ่หาเสเตอร์
ต่าง ต่างไปจ้า
บ่ไปแบ่เนาะ ไปตากเนาะ
ละต่อไปจะไหน ต่อมหา
โอ้ ต่อต่อ
จะต่อเสือกหรอ
นี่ไปอยู่ เอาเมีย
กำเมืองน่ะบ่ฮู้นะ ถ้าไปเชียงใหม่นี่บ่ได้กินข้าว อู้อย่างนี้นี่ ปีนะ ดีกะ อยู่ในวัดในวาเนี่ย ได้กินข้าวอยู่
อู้ไทยกะ
อู้ไทยแหละ เราอู้แหละ กินข้าวในไทยว่าจะได
ข้าว
ฮะ
ข้าว
กินข้าว
อันนั้นกำเมืองเนาะ
กินข้าว ชัดๆ อะ
รับประทานอะ
นี่เป็นคนเมืองนะ คนเมืองพะเยาอะ
รับประทานนะ
รับประทานนี่ รับประทานอาหาร
เปิ้นล้างถ้วยล้างจ๊อนนี่ เอาสาหร่ายนี่ เอาผ้าห่มเช็ด <laughs> ผ้านวมเช็ดจ๊อน แล้วก็กินข้าว ไอ้ปีเอ้ย แต่ก่อ
สไลด์เนาะ
แต่ก่อ
พอกับสไลด์ละ มัน เขาโอ้ มัน
ไม่ใช่นะ เพิ่งว่าตัวนี้แหละสไลด์อะ
เขาโอ้ ลากรถ นี่นะ มาลากรถเลยนะ
นะ ปือไว้คือ
คือเนี่ย
เขาโอ้เนี่ย ลากรถ
ติดเขียนนะเนาะ
สไลด์
ว่าน่าสุดเตือนนะ ปกติคนเมืองนี่เขา เอานั่นน่ะ เฮาบ่หา เอาหลักฐานมากะ เอาหลักฐานถ่ายภาพมาแล้วส่งให้เฮา ถ่ายวิดีโอมา
กินแล้วก็หลับไง
ปีนึงเนี่ยกะคิดว่า 4 วัน
4 วันเนี่ย ยายเนี่ยไปเลยนะ ยายเนี่ยไปได้กิน
ปีละ 4 วัน
ยายเนี่ยไปได้กินนะ
เต้นนี่มาละ 4 นี่ เต้นนี่ยาวแน่ๆ 4 นี่
ไปเลย คือบ่หาเนาะเนาะ
คือตีไว้เนาะ
ตีไว้เนี่ย ตีไว้น่ะ อู้ไปเลย เสียหายเฮานี่บ่ได้เนอะเนาะ
ดูให้ตังค์ก่อน นี่ไปเที่ยวนะ ไปเข้าวัด มาซื้อ
นี่
อันนี้
เมียเฮ้ยสตางค์บ่เอา อาจจะเฮ้ยเขา จะขอสตาร์ได้เมียนี่ ชื่อเสียมมอละ มาแลมาแลแก เฮลาไปตอดมือ เฮลาประมาณตลอดเพื่อดันแต่เนี่ย กันตอแบบเพเดอ
จ้างเดี๋ยวกัน จ้างอะไรอยู่ จะให้อยู่
ปีนี้ไปฮับจ้างคือแปลงเนี่ย เปิ้นได้ 400 500 ได้ 55 บาท แต่นะ อันนี้ซูนะ ซูคางูอะ
อย่าบุ๊บตายเลยเนาะ อู้ไปเรื่อยนี่นะ
พะเยาอะ ไม่ธรรมดา
สีละสีนั้นนะฮู้เลยไป
ฮะ
สีละสีนั้นนะฮู้เลยไป ปะมีปะแต่
ได้ตายนะ เนี่ยภาษาลาดเนาะ อยู่อมด
อ๋อ อยู่อมดอ่ะ อยู่นี่ อยู่นี่ก็โกโหไปได้แล้วอันน่ะ
ซื้อข้าวสารหมด
อยู่นี่ว่าไปเลยป่ะ
ซื้อข้าวสารหมด ใจแห่ร้อย เอาหมด ใจ
ซื้อเสื้อจะฮิตแต่มือฮิตแต่
เอาไป
เรามาเนาะ เรามาเนาะ เพราะรู้ว่าข้าวสารนี่ซื้อแล้วก็หายพ่องเนี่ย
หายได้
หา
หายอะ กี่โล กินก็หายกะเนาะ
อู้ ปวดเลย กินนี่
ของบ่ค่อยม่วนนะเนาะ
เดี๋ยวนี้
สักกำแล้วเนาะ บ่กล้าตีไง
ต่อนี้ไปนี่เป็นคนเมืองบ่ได้แล้วเนี่ย ไปเป็นนี่
ต่อไปเป็นคนเมืองบ่ได้แล้ว เป็นคนดอยดีกว่า อย่า
จะเข้ากะเดียวละ ไล่อย่างนี้
คนดอยบ่ได้เนาะ ลักนะ เข้าห้องบ่ได้ บัดเดียวก็มี
คนที่ซื้อก็จะโดน คนที่ขายก็จะโดน เมื่อจะก่อแล้ว